ครับวันนี้ก็ลงทางครึ่งวันนะครับลงทางสองชั่วโมงกว่าจะหานิวเอเชียเจอนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ที่บ้านอังกันนะครับวันนี้ฉายในงานขาวดำบ้านอังกันตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้นิวเอเชียนี่มาถึงก็กลางจอเสร็จแล้วนะครับ วันนั้นก็ฉายที่เกาะระโยงนะครับผมก็มา แต่วันนี้ขุมพลังของ <coughs> นิวเอเชียนี่รู้สึกว่าจะเปลี่ยนระบบนะครับ ของธนากรนะครับ ที เอ็น เค ซึ่งเป็นแบรนด์ของอำเภอปราสาทนะครับแบรนด์นี้ เดี๋ยวมาดูนิดหนึ่งนะครับว่า นิวเอเชียนี่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แต่วันนี้เปลี่ยนขุมพลังนะครับเปลี่ยนระบบเสียงใหม่ซึ่งเป็นเจ้าใหม่ที่มาอยู่ในเครือข่ายร่วมด้วยช่วยกันเลย <laughs> เห็นแบรนด์ของธนากรอยู่ของ ที เอ็น เค นะครับ บอกอีกครั้งก็ได้ครับแบรนด์ของคนอำเภอปราสาทใกล้ๆบ้านผมเลยเด็กบ้านผมเลย อยู่ตำบลเดียวกัน <laughs> กับแผ่นดินไหวข้างละ ข้างละหกนะครับ ดอกสิบแปดเนาะวันนี้
สิบแปดทั้งหมด
ยังไม่ได้ผ่ายัดยี่สิบเอ็ดเรามีตังก่อน เนาะเรามีตังก่อนก็ผ่ายัดเลย ทีมงานโอยโมมารวมกันเลย
เอ็น บี Sound ครับ
<laughs> เอ็น บี Sound เนี่ยอยู่บ้านไหนนะลืมแล้ว
บ้านขวาวท่าสว่าง
เออใช่ใช่
หนองบัว
เคยเจอตอนนั้นนานแล้ว
ที่ไปปั่นไฟให้วันทา
ครับ
ครับผม
เกือบครึ่งปีแล้วจนลืมความหล่อแล้ว
เฮ้
<laughs> มีทุกอย่างนะครับ มีทั้งเครื่องปั่นไฟแล้วก็ เครื่องเสียง แล้วก็ไฟงาน วันนี้ก็มาร่วมกับ
นิวเอเชีย
New Asia New Asia นี่ก็เพิ่งเปิดตัว ใหม่ไม่กี่วันนะครับ เปิดวันนั้นที่ น้องอะไรเกาะระยง ก็แล้วก็ได้งานมาสองสามงานแล้วครับ งานนี้เป็นงานที่สามนะในรอบที่แกเปิดตัว รอบที่สามแล้ว อันนี้มีการสั่นสะเทือนแน่นอนนะครับนี่ ที เอ็น เค หรือว่าธนากร กับแผ่นดินไหวข้างละหกครับ วันนี้เจ้าของหน่วยติดธุระอยู่ข้างใน อยู่ในงานนะครับเหลือแต่เด็กหน่วย ใช่ไหมลูกพี่
ใช่ครับ
<laughs> เด็กหน่วยคนนี้อายุเท่าไหร่วันนี้
อายุน้อยลงหน่อย
<laughs> น้อยลงหน่อย
เพิ่มทุกปีทุกปี
เออ ปีใหม่มาแล้วเนาะ
ครับ ปีใหม่แล้วก็อายุก็เพิ่มขึ้น
ครับ หน่วยนี้ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ ถ้าไฟบ้านใกล้ๆบ้านแถวๆนี้ก็เจ็ดพันกว่าบาทก็ไปได้ครับ แต่ถ้าไฟปั่นหรือว่า ใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งก็จะเพิ่มราคาตามระยะทางตามจำนวน ถ้าอยู่ละแวกบ้านก็เหมือนงานร่วมด้วยช่วยกันเนาะ ครับ ตอนแรกคิวงานหน่วยนี้ก็
ไม่มีในรถไม่มีไม่ได้เอามา
คิวงานหน่วยนี้ตอนแรกก็จะไปที่บุรีรัมย์นะครับแต่ว่าติดงานทางนี้
วันนี้ลงที่นั่นด้วยครับ
ครับ ทีนั้นอีกหน่วยหนึ่งคือหน่วยเสริมถ้าคุยง่ายๆก็แอบรวยอยู่แล้ว <laughs> แอบรวย ตอนแรกก็ว่าไม่มีงานทางนี้แต่นี่บังเอิญก็มีงานขาวดำในหมู่บ้านก็ต้องต้องอยู่เนาะ ครับเลยทางนู้นก็มี หน่วยที่เป็นพันธมิตรอ่าคุยง่ายๆเป็นเพื่อนฝูงที่มีหนังด้วยกันก็ ช่วยทางนู้นเพราะว่าทางนู้นก็เป็นงานแก้บนแถววัดสนวนเนาะ
ครับ
ครับหน่วยนี้ก็เลยประจำการอยู่ที่นี่ใกล้ๆบ้าน วันนี้ก็คงจะได้ฟังเสียงของ เอ๊ะลืมชื่อแล้วนะ เอ็น บี ไม่ใช่ บี เอ็น นะ
ไม่ใช่ที่ยังจะเป็นหลังคาเหล็ก
ครับ <laughs> วันนี้จะได้ฟังสัมผัสระบบเสียงแน่นอนครับ เอ็น บี กับแผ่นดินไหวข้างละหกนะครับสิบสองใบ
กราฟจนมันล้มอ่ะ เอาไปเก็บกราฟเด้อ
เพื่อนๆที่ อยากรู้ว่าหนังหน่วยนี้อยู่ที่ไหนก็อยู่บ้านบ้านอังกันนี่แหละเนาะ บ้านอังกัน นิวเอเชียภาพยนตร์เหมือนที่ผมบอกแหละผมเจอที่กาบเชิงตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าหนังบ้านไหนเจอตั้งสามปีแล้ว แล้วก็ทีนี้ก็รู้แล้วว่าหนังอยู่บ้านนี้นะครับท่าสว่าง เอฟ ซี ที่อยู่แถวแถวท่าสว่างก็มีงานก็ คุยกันได้นะครับ
นู่นนู่นไปไปด้วยของไอ้นั่นไอ้อัน ไอ้เครื่องเสียงเขานั่นแหละ
หาเครื่องเจ้านั้น
หา ถามว่า หาได้คนคนอ่ะ ฮะ ไปหมดแล้วบอก นี่จะไปหมดบ่
จะไปไหน
คนเครื่องเสียงขนาดนั้นยืมไอ้ควงเขาต่อไฟต้นหนึ่ง
อ๋อ ถ้า เอฟ ซี อยากจะได้หน่วยนี้ไปฉายก็ผ่าน เอ็น บี ก็ได้ผ่านผมมาก็ได้ครับเดี๋ยวประสานงานให้ เนาะ
ไปดูไฟแสงสีตอนเย็น
ครับ เอ็น บี ก็รับงานให้ได้ มาผ่านผมก็ได้ส่วนเจ้าของเอเชียนี่ไม่มี Facebook มั้ง
นี่ครับ
<laughs> มีเหรอ
ครับ
ผมไม่เคยเห็นโดดมาหาผมเลย
แก นานๆแกจะโดนที่
<laughs> อ๋อถ้ายังไงก็ทักมาเดี๋ยวจะประสานงานให้
นะ อาหารไม่เห็นหรอก
ของดีอีกหนึ่งนะครับซึ่งเปิดตัวมาก็เจอโควิดก็พักตัวพักตัวแล้วก็เพิ่งมาปัดฝุ่นใหม่ก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้ ได้มาสามงานแล้วนะครับ
เออก็นี่เหรอพี่กลมเลย
งานนี้เป็นงานที่สาม
ปฏิผ่านว่า กลัวอะไร คนเราไปกลัวไฟเล่นกับไฟมาจนกลัวไฟ
<laughs> เดี๋ยววันนี้ไฟบ้านเช่นเคยนะครับ วันนั้นเครื่องปั่น
วันนี้ไฟบ้าน
วันนี้ไฟบ้าน เดี๋ยวสักครู่ได้สัมผัสกันกับระบบเสียงของธนากรนะครับ ที เอ็น เค อ่ะประมาณนี้ก่อนครับไม่คุยเยอะครับ